ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จที่ซื้อแค่ 50 บาท หรือจะเป็นใบเสร็จที่ทานข้าวมื้อละ 30,000 ก็จะได้รับ 25 point เท่ากัน
ใบเสร็จแอปคืออะไรอะคะเอิร์ธมันมีอะไรให้เราเล่นบ้าง
จริงๆ ฟีเจอร์หลักของแอปเราก็คือผู้ใช้สามารถนำใบเสร็จจากที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จจากร้านกาแฟ ใบเสร็จจากในห้าง ร้านสะดวกซื้อ อาจจะเป็นเซเว่น CJ More คือได้หมดเลยครับ เราไม่จำกัดเลยว่าจะเป็นใบเสร็จจากร้านค้าอะไรมาสแกน ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จที่ซื้อแค่ 50 บาท หรือจะเป็นใบเสร็จที่ทานข้าวมื้อละ 30,000 ก็จะได้รับ 25 point เท่ากันอันนี้จะเป็นฟีเจอร์หลักของเรานะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราเพิ่ง implement เข้ามาก็คือผมเรียกว่าใบเสร็จแคมเปญจะเป็นตัวฟีเจอร์ที่หาก user เข้ามาสามารถ browse ดูได้ว่าในแอปใบเสร็จเนี่ยซื้อสินค้าอะไรแล้วจะได้ point เพิ่ม เช่นซื้อสินค้าจากแบรนด์ partner เราที่อยู่ในแอปก็จะได้รับ point มากกว่าเดิมหลายเท่าอันนี้จะเป็นตัวฟีเจอร์ที่เราเพิ่ง
อืม
implement เข้าไป
Point เอาไปทำอะไรอะคะ
Point ก็สามารถนำไปแลกของรางวัลภายในแอปเราได้ ซึ่งก็จะมีเป็น gift card Grab Shopee Lazada ซึ่งภายในปลายปีนี้นะครับ เรามีแพลนที่จะเพิ่มของรางวัลไปจนถึง 80 ของรางวัลเลย
แล้วแคมเปญเนี้ยตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นไงบ้าง
ดูจาก feedback ผู้ใช้ก็เริ่มมีคนทำเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ลงโปรโมท PR เต็มที่
อืม
ก็ภายในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าแคมเปญที่ลงไปมัน work แค่ไหนครับ